เมนูที่ทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆกับเมนูสลัดญี่ปุ่นคีโตกับเนื้อย่างหั่นเต๋าครับ สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับเมนูต้อนรับปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเมนูประเภทคีโตนะครับมาแรงมากๆครับคีโตเนี่ยกินเนื้อสัตว์ได้นะครับกินเครื่องในกินไขมันได้ติดหนังได้แต่นะครับจะไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลหรือพูดง่ายๆนะครับก็คือการที่เรากินไขมันเพื่อลดไขมันในร่างกายเรานั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งไอเดียให้ทุกคนเก็บเข้าคลังนะครับเอาไว้ลองทำลองกินดูได้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆกับเมนูสลัดญี่ปุ่นคีโตกับเนื้อย่างหั่นเต๋าครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีเครื่องปรุงตัวหนึ่งที่เหมาะกับเมนูประเภทคีโตมากๆครับอย่างขวดนี้เลยครับ Kikkoman Less Salt Soy Sauce หรือโชยุสูตรเค็มน้อยนั่นเองว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ กลิ่นสีรสมาเต็มนะครับเข้มข้นแต่สิ่งที่สัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับคือความเค็มเนี่ยมันหายลงไปเกือบครึ่งเลยทีเดียวครับเรียกว่าเหมาะกับเมนูที่เรากำลังจะทำในวันนี้มากๆครับเราจะมาเริ่มจากการดองไข่กันก่อนนะครับตอกไข่นะครับแยกไข่แดงออกมา จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ Kikkoman Less Salt Soy Sauce ขวดนี้นะครับประมาณสองช้อนโต๊ะให้พอท่วมไข่อย่างนี้นะครับเราจะหมักอย่างนี้ไว้นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับสำหรับใครที่จะหมักนานกว่านั้นนะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าตัวไข่นะครับมันก็จะมีความหนึบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าจะหมักนานๆเนี่ยแนะนำให้วางไว้ในตู้เย็นดีกว่าครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำเนื้อย่างกันครับขั้นตอนการหมักเนื้อนะครับก็ใช้คิคโคแมนขวดนี้แบบเดิมนะครับเทลงไปนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับผมไม่ต้องกลัวเค็มนะครับเพราะว่าเป็นสูตรเค็มน้อยกลับด้านนะครับแล้วเราก็ใส่แบบเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะหมักอย่างนี้ไว้นะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ไปย่างกันครับอ่าครับตอนนี้หมักครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นกินกันเลยครับเอ้ยไม่ใช่ครับยังไม่ย่างเลย ทีมงานบอกว่าให้เล่นมุกตลกนิดนึง เราจะโรยพริกไทยนะครับก่อนลงไปย่างนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับฉ่ำซอสจริงๆครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดแก๊สนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยสำหรับมือใหม่นะครับถ้าไม่แน่ใจว่าดูยังไงว่าน้ำมันมันร้อนได้ที่แล้วนะครับเราก็ใช้นิ้วนะครับจิ้มลงไปแบบนี้ครับ เงียบกริบเลยครับ <laughs> พอน้ำมันเนี่ยมันเริ่มมีควันขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่าร้อนได้ที่แล้วครับแล้วก็ใส่เนื้อลงไปย่างได้เลย เวลาใส่ต้องได้ยินเสียงแบบนี้ครับ ในระหว่างที่เรากำลังเซียเนื้อนะครับนอกจากกลิ่นเนื้อแล้วนะครับยังได้กลิ่นของโชยุด้วยนะครับหอมมากเลยทีเดียวอ่าแล้วก็ลืมบอกข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการที่เราหมักเนื้อด้วยโชยุนะครับก็จะได้สีที่สวยงามด้วยนะครับถ้าเราหมักเกลืออย่างเดียวนะครับมันก็สีจะขึ้นมาช้ากว่านั่นเองครับ อ่ะผมว่าใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะคีบขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาพักไว้ก่อน ในระหว่างที่เราพักเนื้อนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำสลัดกันง่ายมากๆครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเริ่มด้วยโชยุขวดนี้ครับวันนี้ผมใช้สองช้อนโต๊ะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะใส่มิรินนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูข้าวครับคนให้เข้ากันเล็กน้อยครับเสร็จแล้วผมจะมา ขูดขิงลงไปนะครับอันนี้จากนั้นเราก็จะใช้งาขาวคั่วนะครับใส่ลงไปนะครับเพิ่มความหอมแล้วก็สำหรับน้ำสลัดสูตรนี้นะครับใครที่อยากได้ความหอมของน้ำมันมะกอกนะครับก็สามารถเติมลงไปได้ครับผมเนื้อเราก็จะมาหั่นเป็นลูกเต๋ากันนะครับ ต่อมาครับจัดจานก็ง่ายๆนะครับเราก็นำผักสลัดที่เราชอบนะครับสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยก็ควรจะเป็นแบบพอดีคำนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเนื้อนะครับที่เราหั่นเต๋าไว้นะครับวางแซมลงไปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำตัวไข่ดองนะครับใส่ลงไปเพิ่มความน่ากินนะครับท้ายนะครับเราก็จะนำงาคั่วนะครับโรยลงไปเล็กน้อยนะครับพยายามไม่ให้โดนตรงตัวไข่แดงเราจากนั้นนะครับเราก็เสิร์ฟคู่กับน้ำสลัดสุดอร่อยที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูคีโตง่ายๆกับ Kikkoman Less Salt Soy Sauce ครับเป็นโชยุสูตรเค็มน้อยนะครับกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติโชยุแบบดั้งเดิมสิ่งที่แตกต่างไปเนี่ยก็คือความเค็มที่ลดลงไปถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเหมาะกับคนที่ชอบทานอาหารรสอ่อนๆครับเมนูคีโตเพื่อคนรักสุขภาพหรือว่าคนที่ไม่ชอบทานเค็มนั่นเองครับยังไงก็ฝากเมนูนี้ไปด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูคีโตอร่อยๆทำง่ายครับผมไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับ